หวัดดีทักทายเจ้า ทักทาย เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องแมวฟินแลนด์ Chanel กู้ผู้กู้คนนะเจ้า วันนี้แมวก็จะเอาสูตรเก่าสูตรนี้นะเจ้า ตี สองตัวมาตัวบนนะเจ้าสูตรนี้ก็งวดที่แล้วก็เดินมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาตัว กันต่อในสูตรนี้นะเจ้าว่ายังจะเดินต่ออยู่หรือว่าจะ ย่างนะเจ้าเดี๋ยวเขามาพอตัวเลขด้วยกันเลยนะเจ้า ว่าเขาจะใจรักใดนะเจ้า อยากให้เดินต่อเนาะ เขาจะใจลักแสนหนึ่งครั้งเออนะเจ้าลัก สิบสองครั้งนะเจ้าลักหน่วยหนึ่งครั้งลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ลักร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้งลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้ง ลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะเจ้า เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปดนะเจ้าสิบแปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกห้า เป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกศูนย์เป็นสามสองสามสองบวกหก ก็เป็น สามสิบแปด สามสิบแปดบวกสามเป็นสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดบวกสามเป็น สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกเจ็ด เป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด บวกห้า เป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกสี่ ก็เป็นหกสิบ ได้ศูนย์เดินหน้าไปหนึ่งนะจ๊ะ ต่อมาออกหกศูนย์สามเลขศูนย์เข้ามา ลักแสนหนึ่งข้าง ลักสิบสองข้างลักหน่วยหนึ่งข้างลักร้อยครั้งที่หนึ่ง ลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง ลักร้อยครั้งที่สองลักหน่วยครั้งที่สองลักร้อยครั้งที่สี่ลักสิบครั้งที่สี่ ลักหน่วยครั้งที่สี่สี่คงที่ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดสิบแปดบวกเจ็ดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามเป็นสามสิบแปดสามสิบแปดบวกสี่เป็นสี่สิบสองก็ได้สองเดินหน้าไปหนึ่ง ต่อมาออก หกสองหกเลขสองเข้ามา ต่อมาเราก็จะใช้หลักแสนหนึ่งข้าง หลักสิบสองข้างหลักหน่วยหนึ่งข้างหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่เอ่อหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกสี่คงที่ เก้าบวกสองบวกสองเป็นสี่ เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกห้า เป็น สามสิบสี่เออเป็นเก้าสี่ เก้าสี่บวกหนึ่งเป็นเก้าห้าเก้าห้าบวกห้าก็เป็นสามสิบสามสิบ บวกเก้าเป็นสามสิบเก้าสามสิบเก้าบวกสาม สี่สิบสองสี่สิบสองบวกสองเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ บวกเก้าก็เป็น ห้าสิบสามห้าสิบสามบวกสี่เป็นห้าสิบเจ็ด ได้เจ็ดเดินหน้าเป็นหนึ่งเป็นแปดต่อมาออก สี่แปดหนึ่ง เลขแปดเข้ามา ต่อมาเราก็จะใช้ หลักแสนหนึ่งข้างหลักสิบสองข้างหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลัก ร้อยครั้งที่สองหลักหน่วยครั้งที่สองหลักร้อยครั้งที่สี่หลักสิบครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่ สี่คงที่ แปด แปด แปดสามเก้าสี่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด สามสิบหก สามสิบหกเป็นสี่สิบห้า ห้าสิบ สี่ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบห้า หกสิบห้าบวกสี่เป็นหกสิบเก้า ตัวเลขเขาได้เลขเก้าเดินหน้าไป หนึ่งเป็นศูนย์ ต่อมาออกห้าเก้าแปด เลขเก้าเข้ามา หลักแสน หลักแสนหนึ่งข้างหลักสิบ สองข้างหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองหลักหน่วยครั้งที่สองหลักร้อยครั้งที่สี่หลักสิบครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่สี่ของที่ เก้าบวกกันสามข้างก็เป็นเศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดบวกแปด เป็น สามสิบห้าสามสิบห้าบวกเจ็ดก็เป็น สี่สิบ สองสี่สิบสองบวกเก้าก็เป็นห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เป็น ห้าสิบแปดห้าสิบแปดบวกเจ็ด เป็น หกสิบห้าหกสิบห้าบวกเจ็ดก็เป็นหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดบวกสี่ ก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ด ตัวแรกเขาได้เลขหนึ่ง เดินหน้าไปหนึ่งเก้าก็เป็นสอง ออกหนึ่งหนึ่งหกเลขหนึ่งเข้ามา ต่อมาเขาก็จะใช้หลักแสนหนึ่งข้าง หลักสิบ สองข้างหลักหน่วยหนึ่งข้างหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองหลักหน่วยครั้งที่สองหลักร้อยครั้งที่สี่หลักสิบครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่สี่ของที่ เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดบวกสี่ก็เป็นเก้าสอง เก้าสองบวกเจ็ดเป็นเก้าเก้า เก้าเก้า บวกสามก็เป็นสามสิบสองสามสิบสองบวกหกเป็นสามแปด สามแปดบวกสามเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสี่ เป็นสี่สิบห้าสี่สิบห้าบวกสี่เป็นสี่สิบเก้า เก้าเขาเดินหน้าไปหนึ่งก็เป็นศูนย์ ต่อมาออก หกเก้าศูนย์ เลขเก้าก็เข้ามาเลขศูนย์ก็เข้ามา ต่อมาเขาก็จะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองหลักหน่วยครั้งที่สองหลักร้อยครั้งที่สี่หลักสิบครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่สี่คงที่ สอง บวกเก้าก็เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสาวสาวบวกแปดเป็นสาวแปดสาวแปดบวกห้า เป็นสามสิบสามสามสิบสามบวกเจ็ดเป็นสี่สิบสี่สิบบวกเจ็ดเป็นสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดบวกเจ็ด ก็เป็นห้าสิบสี่ห้าสิบสี่บวกสี่เป็นห้าสิบแปด เขาก็ได้เลขแปด เดินหน้าไปหนึ่งเก้า ต่อมาออก ห้า ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสาม เลขเก้าเข้ามา ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่สิบสี่บวกเก้าเป็น สาวสามสาวสามบวกสามเป็นสาวหกสาวเจ็ดสาวเจ็ดบวกสี่เป็นสามสิบเอ็ด บวกสามเป็นสามสิบ สี่สามสิบสี่บวกสี่เป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกเจ็ดเป็น สี่สิบห้าสี่สิบห้าบวกสาม เป็นสี่สิบ แปด สี่สิบแปดบวกสี่ เป็นห้าสิบสองห้าสิบสองบวกสี่เป็นห้าสิบหก ตัวเลขเขาได้เลขหก เดินหน้าไปหนึ่งเป็นเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะเจ้าว่างวดของวันที่ งวดของวันที่สิบหก เดือนหกนะเจ้าจะมีเลขหกเลขเจ็ด มาให้เขาได้หารอยู่ก่อนนะเจ้า เดี๋ยววันพุธเขาจะมี สูตร วิ่งบนตัวเดียวนะเจ้าแล้วก็สูตรสองตัวล่างอ่ะถ้าแบบเป็นวันพุธกับวันฮือเนาะรอดูเวลานะเจ้าว่าเขาจะแม้จะมีเวลามาลงให้วันไหนนะเจ้าแต่ก็ยังเหลือแหมหลายสูตรที่ยังไม่ได้ลงนะเจ้าจะทยอยลงไปให้ครบเนาะขอบคุณเจ้า